สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EASY MATH-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 11.53 นะครับ ต้อยปาลูกดอกลงบนเป้านะครับ รูปที่ 1 รวมกัน 4 ครั้งได้ 11 15 9 และ 10 ครับ รวมเป็น 45 คะแนน ถ้าตัดคะแนน 10 ออกจากเป้าครับ ในรูปที่ 2 ครับ ก็คือเขาให้ตัดตรงนี้ออกไปเลยครับ เขาให้ตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับ ในรูปที่2นะครับ เขาให้ตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับ เขาให้ตัดตรงนี้ออกไปเลยนะ ก็จะได้เป็นรูปที่อะไรนั่นเอง ก็จะได้เป็นรูปที่2นะครับ ตัด 10 ออกไปเลยนะครับน้องๆดูดีๆนะครับ ต้อยจะปาลูกดอก4ครั้งได้ให้ได้ 45 คะแนนได้หรือไม่เพราะเหตุใดครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าปาครั้งที่1ปารูปที่ 1 ได้ 45 คะแนนครับ 11 15 9 และ 10 ครับ รวมเป็น 45 คะแนนครับ ถ้าปารูปที่ 2 ครับ 4 ครั้งเหมือนกัน โดยที่ตัดเลข 10 ออก ต้อยจะปาได้ 45 คะแนนได้หรือไม่ครับ เพราะเหตุใดครับ ได้หรือไม่ครับ ดูก่อนครับ ดูเลขดูช้อยดูที่รูปก่อนครับ มีเลขอะไรบ้างครับ เลข 5 เลข 7 เลข 11 เลข 15 เลข 9 เลข 13 นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ดูนะครับ ทั้งหมดเลยเป็นเลขคี่ครับ ทั้งหมดเป็นเลขคี่นะครับ ทั้งหมดเป็นเลขคี่นะครับ คี่เลขคี่บวกเลขคี่จะได้ทำไมครับ จะได้เลขคู่ใช่ไหมครับ นะครับปา4ครั้งนะครับ ถ้าปาอันนี้ครั้งที่1นะครับ อันนี้ปาครั้งที่2นะครับ จะได้เลขคู่นะครับ ถ้าปาครั้งที่3ก็จะได้เลขคี่อีกนะครับ ปาครั้งที่3จะได้เลขคี่อีกนะครับ เลขคู่บวกเลขคี่ได้เลขอะไรครับ เลขคู่บวกเลขคี่ได้เลขคี่นั่นเองนะครับ และปาครั้งที่4ก็ได้เลขคี่อีกครับ เลขคี่บวกเลขคี่ได้เลขอะไรครับ เลขคู่นั่นเองนะครับ เอาใหม่ ดูนะครับปาครั้งที่1นะครับ ได้เลขคี่นะครับ บวกปาครั้งที่2ครับ ก็ได้เลขคี่ใช่ไหมครับครั้งที่1บวกครั้งที่2นะครับ เลขคี่บวกเลขคี่ได้เท่าไหร่ครับ ได้เลขคู่นั่นเองใช่ไหมครับ แล้วก็ปาครั้งที่3ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเป็นเลขคู่อยู่ใช่ไหมครับปา2ครั้งใช่ไหมครับถ้าปาครั้งที่3ได้เลขคี่อีกใช่ไหมครับน้องๆดูนะครับทั้งหมดนี้มันเป็นเลขคี่หมดเลยนะครับ ถ้าปาเลขคี่ถ้าปาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3ได้เลขคี่นะครับคำตอบแต้มที่ออกมาจะได้เป็นเลขอะไรครับ แต้มที่ออกมาก็จะได้เป็นเลขคี่นั่นเองแล้วปาครั้งที่4นะครับ ปาอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่4นะครับเลขคี่บวกเลขคี่จะได้เลขอะไรครับ เลขคี่บวกเลขคี่ก็จะได้เลขคู่นั่นเองนะครับนะครับได้เลขคู่ยกตัวอย่างครับ ถ้าปาครั้งที่1นะครับได้5นะครับปาครั้งที่2ได้7รวมกันจะได้12ถูกไหมครับเห็นไหมครับเลขคี่บวกเลขคี่ได้เลขคู่เลขคู่แล้วก็บวก อีกอะไรครับบวกอีก3นะครับสมมุติบวกอีก3นะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้12บวก3ได้15เห็นไหมครับเป็นเลขคี่แล้วนะครับ แล้วก็ปาเลขคี่อีกเท่าไหร่ครับ11นะครับ15บวก11เป็น26นะครับเห็นไหมครับคำตอบที่ได้ออกมานะครับจะต้องเป็นอะไรครับเลขคู่เสมอครับ คำตอบที่ได้ออกมาเป็นเลขคู่เสมอนะครับเราไปดูช้อยกัน เขาบอกว่าดูโจทย์ตรงนี้ก่อนนะครับต้อยจะปาลูกดอก4ครั้งได้45คะแนนได้หรือไม่เพราะเหตุใดครับ ต้อยจะปาได้4ครั้งอาจจะได้45คะแนนได้หรือไม่เพราะเหตุใดครับ มีโอกาสจะปาได้45คะแนนไหมครับไม่ได้ครับ คำตอบคือ ไม่ได้ครับคำตอบแรกแล้วนะครับไม่ได้นั่นเองนะครับ คำตอบแรกนะครับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ช้อยข้อที่3ตัดทิ้งเลยครับที่บอกว่าได้เนี่ยครับตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันมีโอกาสแค่อย่างเดียวครับคือไม่ได้ครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ นะครับเพราะทุก จำนวนเป็นคี่เมื่อบวกกัน4จำนวนผลย่อมออกมาเป็นคู่นี่ไงครับช้อยข้อนี้ถูกครับ นะครับ ทุกจำนวนเป็นคี่ใช่ไหมครับเมื่อบวกกัน4จำนวนผลบวกย่อมออกมาเป็นคู่นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามทฤษฎีนี้เลยครับเห็นไหมครับ ไม่มีโอกาส เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าทุกจำนวนเป็นคู่ไม่ใช่ครับเพราะในเป้านะครับมีแต่จำนวนอะไรนั่นเองในเป้ามีแต่จำนวนเลขคี่นั่นเองนะครับ เมื่อทุกจำนวน4แต่อันนี้นะครับอันนี้นะครับ แต่ทฤษฎีนี้ถูกไหมครับทฤษฎีนี้ถูกนะครับ ทฤษฎีนี้ถูกนะครับ เลขคู่บวกกันหมดเลย4จำนวนนะครับ เลขคู่บวกกัน4จำนวนหมดเลยผลบวกย่อมออกมาเป็นคู่ ทฤษฎีถูกนะครับ ทฤษฎีถูกครับ แต่ทำไมครับ แต่คำตอบผิดครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในเป้ามันเป็นแต่เลขอะไรนั่นเองในเป้ามันเป็นแต่เลขคี่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ในเป้ามีแต่เลขคี่หมดเลย 3 5 7 9 11 13 15 21 ครับ เพราะฉะนั้นนะครับช้อยข้อที่ 2 จึงเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ